ชมพู่แดงทับทิมสยามนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ ตอนที่เขาต้นเล็กๆเนี่ยเราตัดแต่งกิ่งเขาจนโล้นหมดเลยครับตอนนี้เขาแตก กิ่งแตกยอดขึ้นมาใหม่สวยงามมากครับเพื่อนๆครับ ออกลูกแล้วนะครับผม เนี่ยพาเพื่อนๆมาดูรอบๆกันก่อนนะครับ รอบๆต้น ชมพู่แดงทับทิมสยามนะครับ หากินยากนะครับลูกแดงๆ ราคาแพงด้วยนะครับหวานกรอบอร่อยนะครับเพื่อนครับ ปลูกไว้นะครับ บ้านสวนโนอาเนี่ยปลูกไว้ พอได้กินครับอ่าเดี๋ยวจะพามาดู ผลผลิต ผลแรกด้วยกันนะครับเนี่ยห่อไปละ มาดูกันนะครับเพื่อนๆครับ ออกดอกแล้วก็ออกลูก เป็นท้องแรกของเขานะครับ ชมพู่แดงทับทิมสยาม ปลูกไว้นะครับมีพื้นที่เพื่อนๆได้กิน ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผม โอ้โหสวยงามนะครับนี่กำลังจะแดงแล้วนะครับ โอ้โห ช่อเนี้ยกิ่งเนี้ยออกลูกทั้งหมด กี่ลูกเนี่ยหกลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องคัดลูกนะครับผม เนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเอาออกดีกว่าเพราะงั้นเดี๋ยวเขาหักแล้วก็กิ่งเนี่ยหัก แน่นอนเลย เดี๋ยวลูกเล็กๆเนี่ยออกเลยนะครับ เราจะไว้เฉพาะลูกที่ ใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆครับ อีกลูกหนึ่งนะฮะเนี่ยลูกเล็กๆนะครับผมเนี่ยเด็ดออกเลย เอาไว้แค่ห้าลูกพอนะครับ ลูกนี้ก็ยังพอลุ้นอยู่นะ นะโอเคครับเพื่อนๆครับพอได้กินนะครับเนี่ย ชมพู่แดงทับทิมสยามนะครับ หาซื้อตามท้องตลาดก็ยากนะ เจอแต่แดงเหมือนกันแต่ไม่ใช่ชมพู่แดงทับทิมสยามนะครับ เอาละครับเราจะห่อเข้าไว้ เทคนิคการห่อคือเราก่อนที่เราจะห่อด้วยถุงเนี่ย เราก็ต้องล้างน้ำ ทำความสะอาดให้หมดเลยเด็ดใบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เด็ดลูกที่เล็กๆออกนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ อ่า แล้วเราจะห่อเข้าไว้นะครับผมอีกไม่กี่วันได้กินนะครับ โอ้ยตูดแดงแดงนะครับโอ้เพื่อนๆครับแดงมากๆเลย อืม แดงชมพูเลยนะครับเห็นไหมครับ เอาละเดี๋ยวเราจะห่อไว้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการห่อนะครับไม่ยากครับผม เนี่ย แล้วก็ วนมาสักรอบนึงนะครับอ่า วนมาแล้วก็มัดนะฮะ มัดกันไม่ให้พวกแมลงนะครับเข้าไป จัดการ ลูกชมพู่นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ